สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน วันนี้ทางร้าน EngineeredShop มีสินค้ามารีวิวให้ท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้เป็นตัวเพิ่มความจุให้กับ iPhone นะครับ รุ่น Easy Flash ครับ ซึ่งการทำงานรุ่นนี้ ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ตรงกับรุ่นเลยนะครับ Easy Flash ครับ Easy Easy นะครับ รุ่นนี้ การใช้งานครับเมื่อท่านมีแฟลชไดรฟ์ตัวนี้แล้ว ท่านก็จำเป็นก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า i-easydrive นะครับ i-easydrive ซึ่งลิงก์การดาวน์โหลดผมจะวางไว้ข้างใต้วิดีโอตัวนี้เลยนะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็เริ่มใช้งานกันเลยนะครับ เริ่มโอเค เสียบเจ้าตัวแฟลชไดรฟ์ของเรา เข้าไปในตัวเครื่องของเราเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องเราก็จะมีความจุเพิ่มขึ้นมาอีก 64 กิกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แค่นี้ ส่วนการที่ท่านจะ Copy รูปจาก iPhone iPad ของท่านมาเก็บไว้ในตัว Easy Flash ของเรานะครับ จะทำการ Copy ยังไงครับ ก็เริ่มที่ Photo ครับ เข้าไปเลือกที่ Photo กดเลือกเพื่อเลือกรูปเลือกวิดีโอที่ท่านต้องการจะ Copy นะครับ เลือกรูปนะครับ ท่านต้องการเลือกรูปนี้นะครับ ก็เลือกที่ Edit ครับ ด้านบนมุมขวาตรงนี้นะครับ Edit แล้วกดที่รูป เลือกรูปแล้วก็กด Copy ด้านล่างมุมขวานะครับ คล้ายๆรูปกระดาษซ้อนกัน2แผ่นตรงนี้นะครับ แล้วเลือกไปที่ My Drive ก็คือตัว External Drive ของเรานะครับตัว Easy Flash ของเรากดเลือกไป แล้วก็มากดวางที่นี่ครับ Paste to here นะครับ ด้านล่างมุมขวานะครับ กดวาง เรียบร้อยแล้วครับ รูปหนึ่งรูป ก็ทำการเก็บไปในตัว Flash Drive หรือตัว Easy Flash ของเราเรียบร้อยนะครับ กดดันเลยนะครับ ด้านบนมุมขวาเสร็จสิ้นนะครับ กระบวนการ Copy รูปจาก iPhone ของเรามาเก็บไว้ในตัว Flash Drive ของเรานะครับ การ Copy วิดีโอ Copy งานต่างๆจากเครื่องมาเก็บไว้ใน Flash Drive หรือการ Copy วิดีโอจากคอมพิวเตอร์มาเปิด ใน iPhone iPad ของเราก็ทำงาน ฟังก์ชันคล้ายๆกันเลยนะครับ ส่วน Contact ตัวนี้ ก็จะเป็นการ เลือกให้เราได้ Backup Contact หรือการ Restore กลับมา Contact ผ่านเจ้าตัว Easy Flash ได้เลยเหมือนกันครับ หากลูกค้าท่านใดมีข้อสอบถามการใช้งานเพิ่มเติมใดๆ หรือติดขัดปัญหาใดๆ สามารถ ส่งข้อความมาสอบถามทางเพจร้านได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ